ใจละภาคกลางก็ต่อกันกูต่อตามเนี่ย แม่วิ่งมาวิ่งมาตัวก็มาโง่เลยเหี้ย เหี้ยยกแรก
มาดูยกที่หนึ่งครับ มุมแดงนี่เมืองทุเรียนอร่อยครับศรีสะเกษ
อ่า
เมืองดอกลำดวนครับแดง
สรีระแม่เปรี้ยทั้งคู่นะครับ
น้ำเงิน น้ำเงินนี่กทม
อ่า
นี่ครับมาดู กลับมาดูครับว่า ต่างคนต่างไม่เคยใช้บริการกันมาก่อนครับรูปร่าง คล้ายๆกันซะด้วยครับ
แกร่งทั้งคู่นะครับ วันวิสาจะเหลื่อมเพชรวิสาจะเหลื่อมล้ำนิดๆดูอาวุธครับ เอาละ
โอ้ยนี่ครับเสียบเข่าซ้ายครับอัญชลี
หนูตัวน้อยๆอาวุธเริ่มจะหลากหลายแข้งซ้ายมาก่อนแล้วอัญมณี เพชรวิสาขยับตีมีหมัด อัญมณีก็คล้องในมา
ชกสวยครับโอ้ยนี่ครับ
ดู ดูในกันบ้างครับดูในกันบ้าง
ใส่เสื้อคล้ายๆกันด้วยนะคุณต้อง ต้องดูที่นวมนะครับ
อาวุธน่ารักน่าชังทั้งคู่ครับ
นี่ครับ
หน้าตายังละอ่อนละอ่อนโดนไปหลายแข้ง
โอ้ย ถือว่าทันกันจริงๆครับ
อัญมณีนี่เป็นมวยที่ว่าใช้ใช้เท้าหน้าได้ดีคนหนึ่งละครับ สาดไปหลายแข้งแล้วแข้งซ้ายล็อกในเพชรวิสา มีศอกมัดแจมเพชรเอา
โอ้ยครับ
เข้ามาเข้าคืน
นี่ครับโอ
อย่างนี้อย่างนี้โอ้ยเอาละครับ
้ย โอ้ถือว่าเป็นมวยชกได้สูสีเลยครับหมดยกที่ ยกที่สอง ของมวยคู่ของระหว่างนักชกมุมแดง อัญมณีศิษย์หม้อน้ำน้ำเงินวันวิสาเพชรไพรัตน์ครับ
ระหว่างยกที่ผ่านมาแม่ส่อแววครับ ส่อแววความเป็นมวยนี่เยี่ยมทั้งคู่แกร่ง ชกให้จำครับชกให้คนรู้จัก พักมาแล้วโอ้ยลูกลูกเหลี่ยมลูกเข่าในของทางอัญมณีพลิกมาโอ้ย
โอ้โหครับ
เติมแล้ว
นี่ครับทีบสวยด้วย
เพชรวิสาเติมแล้วเดินเข้าหาครับ
โอ้โห
สาวน้อยวัยสิบห้ามา อย่างนี้น่ารักมาก แข้งขวาแข้งซ้ายตบด้วยหมัดขวา อัญมณี วันเพชรวิสาตี เพชรวิสาคืนเข่าซ้าย ตีเข่าขวาซี่โครง
โอ้ย
สงครามเข่า
โอ้โห
ยัดไส้เม็ดนี้ อัญมณี เอายัดไส้ครับวันวิสาเดินเพชรวิสาเดิน โอ้โห
โอ้โหครับคู่นี้
อาวุธสารพัดทั้งคู่แล้วครับไอ้
โอ้โห
เดินเข้ามาเพชรพิสา สองเม็ดสามเม็ดไอ้
อัญมณีว่าไง
ไอ้ อัญมณียังแต่งตัวไม่เสร็จเดินเข้าครับ
นี่ครับมาแล้วอัญมณี
วางแข้งซ้ายหมัดขวาถึงทันทีครับ หมัดเท้าเข่าศอกครบสูตร
เป็นนักมวยหน้าตาดีด้วยครับไม่กลัวชอกช้ำนะโอ้ย
โอ้ ยังละอ่อนอายุยังน้อยแต่ต่อยเกินอายุแล้วครับ อุ้ย
โอ้ดีครับ
สวยๆอย่างนี้น่ารักอย่างนี้ใครคิดจะจีบคิดผิดคิดใหม่ได้นะครับยังมีเวลา
ตีบ้างเพชรวิสาตีบ้าง
โอ้อาวุธ
อัญมณีว่าไงเพชรวิสาตีอัญ้มณีตีบ้างขวางไว้ตบหมัดขวามาอัญมณีหมดยกที่สองครับ
โอ พี่น้องแฟนหมัดมวยประ
พรเสถียรจันทวงศาครับ ชายโกสปอร์ตครับสนับสนุนการถ่ายทอดสด สิบสอง คืนและ ค่าเวทีไฟแสงสีทุกเรื่องประสานงานโดยอดิศรจงเพลงกลางโปรโมเตอร์เบอร์หนึ่งอีสานใต้ครับรับชมยกต่อไปครับยกที่สาม
เชิญบนเวทีครับยกที่สามอัญมณีเพชรพิสาเดินเข้าหาครับเพชรพิสา อัญมณีจิ้มหมัดหนึ่งสองครั้งที่ทำเพชรพิสาจับได้ครึ่งเข่าชายโครง โอ้โหลูกนี้เต็มหน้าท้องเอาละครับ ใครเป็นโรคท้องบางโอ้โหสาวน้อยสุดแสบ ทั้งแข้งทั้งหมัดทั้งเข่า
นี่ครับยกสามนี่
หมัดเท้าเข่าศอกครบสุดวางแข้ง
โอ้ยยกสามครับยก
ต่อยทุก จิ้มหมัดวางด้วยแข้ง
โอ้ยครับ เขาเรียกว่าสิง
ศรีสะเกษ
สิงปืนเร็ว
ศรีสะเกษกทมกทมศรีสะเกษ
โอ้ยครับ
โอ้
ชกได้สนุกจริงๆครับคู่นี้
สาวกทมเดินหาแข้งของสาวศรีสะเกษโอ้ทั้งซ้ายทั้งขวา
โอ้ย
อัญมณี
วางแผนมาใหม่ครับ
เพชรพิสาว่าไง เพชรพิสาเดิน เพชรมณีคอยดักจังหวะดูแข้งขวา
โอ้ย ยกสามนี่มีการวางแผนกันต่อขึ้น
วางแข้งซ้าย โดนเต็มเต็ม ซ้ายอีกแล้ว
โอ้ยสายยาวๆ
เต็มเลย
สายยาวๆลูกให้ยาวๆ
ขาซ้ายคล่องแคล่วมาก ล็อกมา เพชรพิสาพอเกาะได้นี่ลูกขาใช้โครงหมุน
โอ้ยพลิกได้คนละอย่าง
พลิกได้จิ้มด้วยหมัด เดินต่อครับเพชรพิสา
ได้คนละอย่าง
วางแข้งซ้ายเพชรพิสาจิ้มหมัด อัญมณีตีกันเชียงออกมาเตะซ้ายเตะซ้ายซ้ายขวามา
โอ้ ย โอ้ย
สะใจครับทีนี้โอ้ เพชรเม็ดงามเกิดที่ งานฉลองชัยชนะท่านท้าวสุรานารี
โอ้
สุดยอดเยี่ยม้
ย โอ ย
ยิงหมัดล็อกหมัดตี
ชกสะดุดโอ้ย
กทม ตีเครื่องเขาชัยโครนศรีสะเกษตีโต้ตี อัญมณีเพชรพิส แยกแยกหมดยกหมดยก
หมดยกที่สาม
อัญมณีสิทธิ์หม้อน้ำมุมแดง
โอ้ยครับ
ศรีสะเกษ น้ำเงินเพชรวิสาเพชรไพรัชกทม ยกที่สี่ครับ ถีบยันเอาไว้ เล็กกว่าก็จริงแต่ว่าอาวุธนี่โอ้ย รวดเร็วแคล่วคล่องว่องไวในขณะที่เพชรวิสาเดินเข้าหาอายัดแข้งซ้ายแข้งซ้ายล็อกโอ้ย โอ้ยแต่ละเม็ดเพชรวิสา แข้งออกโอ้ย เพชรวิสาไม่สนชนใน จิ้มมันโอ้ยมัดขวาซ้าย
ยกสี่นี่เห็น
โอ้โห
อาวุธ อาวุธเยอะขึ้นนะ
เอาละครับ โอ้ยจังหวะเจาะแข้งซ้าย อัญมณีหมัดของเพชรวิสาขวาในจิ้มหมัดขวา โอ้โห สารพัดอาวุธ ซ้ายขวาขวา ซ้าย แข้งซ้ายนี่สกัดสกัดมาก เป็นมวยขวาที่ใช้แข้งแข้งซ้ายขวาหน้าได้ดีเหมือนกันนะครับ ตีโต้ เพชรวิสาอัญมณีเสียบยัดซ้ายโอ้ยโต้คืนโอ้ยครับเข้ามาเข่าขึ้นหมัดมาหมัดขึ้น ไม่มีติดนี่ อีกก็เสียบซ้ายซ้ายขวาโอ้ย
ซ้ายอย่างเดียว โอ้ยครับสลับ
โดนหมัดหนึ่งสอง
เพชรวิสาไม่กลัว
วันที่สามไม่สนแล้วครับ อาศัยสรีระ ที่เหนือกว่านิดนิดเดินเข้าหา แต่กว่าจะถึงตัว้โดนก็หลายฉาดพอเกาะได้สับด้วยศอกคืนด้วยหมัด
โอ ย
ต้อนเข้าแม่ต้อนเข้ามุม
โอ้ยครับ
ต้อนให้เข้ามุมอับแล้วอัดด้วยหมัดซ้ายด้วยศอกคืนด้วยเข่า
เพชรวิสาโอ้ ย
ลูกต่อเนื่องครับลูกต่อเนื่อง เดินครับเดินเร็วขึ้นโอ้ยแข้งซ้ายนี่ครับ
โอ
กว่าจะถึงตัวโดนทั้งซ้ายทั้งขวา
้ยโอ้โห
แต่พอเกาะได้เดี๋ยวก็น่าดูครับเพชรวิสา เตะขวาหมดยกหมดยก ห้าพันบาทรับไปเลยอัญมณีหากว่าทำได้ สาวศรีสะเกษมุมแดงสาวกทมน้ำเงิน ยกที่ห้ายกสุดท้ายห้าพันอัญมณีจะทำได้ไหมดู ตีเข้าหา โอ้โห แข้งขวาแข้งซ้ายนี่ล็อกไม่ได้
ฝีมือคล้ายๆกันด้วย
แต่พอจะใน
อ้าวอ้าว
เพชรวิสา แยกแยก
โอ้โหครับคุณสายันคุณวันแดงนี่จัดคู่นี้คู่เดียวนี่คุ้มค่าคุ้มราคาเลย
สดก็มาแต่ไกลนะครับ ทีมงานเพชรยันแดง แข้ง
โอ้ยครับ
ซ้าย
โอ้ย
แข้งกับเข่าแล้วครับอย่างนี้ตี โอ้ตี แยกแยก มาเริ่มกันใหม่สาวน้อย อีกหน่อยสนุก อีกยังไม่อีกเพชรวิสา โอ้ยอัญมณี ต้องถอยล่นครับ มีแข้งซ้ายเป็นอาวุธ
โอ้โหครับ
เออ แต่ย้ำที่ เป้าใหญ่ชายโครงนั่นแหละ เตะแข้งขา
โอ้ย
เพชรวิสาไม่สนเสียบด้วยเข่าซ้ายเอาขวาเข้าขวา
โอ้ย
แยกแยกแยก โอ้ยังไม่สะใจพอเดินต่อครับเพชรวิสาหมดยกครับหมดยก
หมดยกที่ห้ายกสุดท้าย
พี่น้องแบนหมัดไว้ครับแพ้ชนะเป็นเกมกีฬา ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับหนูน้อยทั้งคู่ครับเป็นกำลังใจขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ครับ กรรมการรวบรวมใบคะแนนผลการแข่งขันชูมือไปทางนักมวยมุมน้ำเงินครับ เพชรวิสาเพชรไพรัตน์